ตกลงมาหลาย
เดี๋ยวเลาะเลยเนาะเลาะมันกันไป
แต่ห้องแอร์บอก ว้า
เออนี่แหละนี่แหละนี่นี่เห็นไหมนี่
นี่แหละเริ่มเตะต่อเลย
เพราะกล้องคือมาเออแล้ว
กล้องหม้ออ่ะ
ตอนนี้มันกลัวกล้องมัว แล้วได้แล้ว
เออ นี่เบิ่ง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 
เสียมมันจากไหนนะพ่อเด็ก
เดี๋ยวเรามาเบิ่งช่องเจ้า
กันนั่นเอออันคลิปนี้ฮอดอันสามสิบวิวเลยสิออกกล้องใหม่เลยดิดิดิ นี่นะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ครบสามสิบวิว กายเนาะการสามสิบวิวเนาะคลิปนี้ อืม สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาอยู่กับช่อง Pele วิธีการเนาะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเนาะตอนเช้าเราตอนสวยกับมัวฝนตกแห้งเนาะ ก็แบบบ่ได้ไปใส่ก็อยู่เฮือนเนาะอ่า วันนี้ก็ เป็นคลิปตัวนี้เนาะนี่เห็นเป็นคลิปตัวนี้ อืม คลิปนี้เนาะที่ว่าเคยว่าไว้เนาะเป็นคลิปขุดกระปู ถ้าว่าครบสามสิบวิวจะออกกองเนาะก็ได้เฮ็ดตามสัญญาของตัวเองเนาะมื้อนี้เราก็สิมารีวิวกองเนาะให้เบิ่งเนาะ อ่ะไปเริ่มกันเลย อืมเห็นบ่กอง <laughs> ไม่ได้เอามาแต่กองไม่ได้ เป็นกอง นี่เนาะกอง เดี๋ยวจะมาไขให้เบิ่งเนาะ ข้างในมัน ปึ๊บนี่อันนี้คือเป็นตัวกล้องเลยเนาะอันนี้เนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวจะไขมัน นี่นี่เป็นใบเสร็จเนาะ ใบเสร็จบิน ออกบินเนาะอ่าตัวนี้สั่งซื้อมาทางออนไลน์เนาะ สั่งมาแต่ไทยพู้นแหละเออ ตัวที่ฮอตโดนเติบอยู่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสายสาก อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสายเนาะ อืมสายฮัดโอ้แบบ สุดยอดเลยเนี่ยตัวนี้ อ่าแล้วก็นี่เนาะ พระเอกของเราก็คือกล้องของเราเนาะ เดี๋ยวจะไขมันเนาะ ตั้งนั้นนั่นนี่เนาะคือกล้องของเราเนาะเป็นรุ่นชนิดพิเศษเนาะแบบฝนตกฝนหยังนี่ก็บ่ต้องย้านเนาะ สามารถเอาไปได้เนาะมีแฟลชอีกด้วยนี่ นี่เห็นบ่ มีแฟลชอีกเนาะอ่าเก็บแบตได้ประมาณสองชั่วโมงเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อ้าว แบบใส่การกบการเคียก็ได้เนาะตัวนี้เนาะอืมกล้องชนิดพิเศษ เดี๋ยวใส่กับตัวนี้เลยเลยเนาะ อ้าว มันบ่แม่นที่ โอ้ สงสัยสึกหลอ เนาะเออถึกลอกละซื้อออนไลน์เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเป็นไดสงสัยจะถึกลอกเลยตัวนี้ โคมมาให้กู
A few moments later.
สั่งซื้อออนไลน์แล้วได้โคมเนาะโอ้
Two hours later.
อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งทางในกล้องอีกเนาะอืมตัวนี้ก็ปาไว้ก่อนเนาะอันนี้เป็น สงสัยจะเป็นถึกลอกเนาะเป็นโคม ข้างในมันเนาะก็มีอันนี้เป็นสายคล้องมันเนาะ
Oh no!
สายคล้องเดี๋ยวเบิ่งเนาะอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นของแถมหรือว่าเป็นตัวกล้องมันบ่ฮู้ ตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือเนาะทุกคน อ่าคู่มือ บักหลายอ่านบ่เป็นดอกอ่านบ่เป็นครับภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้มันหยัง อันนี้มันหยัง บ่ฮู้ อันนี้มันหยังอีกอันนี้ก็บ่ฮู้อีก อิหยังวะ โอ้สายมีสองสายเนาะ สายนี้ เป็นจังได๋ นี่วะ แล้วก็มัดใส่นี่สิวะ โอ้ นี่ นี่ทุกคน เท่เลยนี่เห็นบ่ ถ่ายรูปเนาะ <laughs> ยอดยอด ปั๊บปั๊บมีแฟลชอีกเนาะถ่ายวิดีโอสุดยอดเลย การกดต้องเชื่อสบายเลย เดี๋ยวเราคล้องก่อน ฝนตก ใส่ใส่บ่ได้โอ้ยเท่ว่ะ อืมกองของเฮาเอง มาแล้วเนาะ ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นสายสากเนาะอืม เอา เอามืดละ มืดแล้วบ่มีหยังเนาะ <laughs> สรุปว่าถึกลอกเนาะถึกตัวอืม ได้อันนี้คือกองเนาะเออแต่ว่ากองตัวแท้มันอยู่เดี๋ยว อ่ะโอ้ตัวแท้ท่าอยู่พุ่น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งกัน นี่ละตอนนี้เราทำการเปลี่ยนกล้องถ่ายมาแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้ใส่กล้องตัวนี้ถ่ายเนาะเออตัวนี้ก็ได้มาแล้วนี่ เห็นปะเป็น กล้อง Canon เนาะเป็นรุ่นของ อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ เนาะ อืมเป็นกล้องที่ตัวน้อยๆเลยเนาะตัวนี้เนาะนี่น้อยๆขนาดมือเลย ก็บ่เคยใส่เทื่อเนาะอันนี้คือสัญญากับตัวเองเนาะว่าคลิปขุดกระปูเนาะถ้าว่ามันครบสามสิบวิวเนาะก็จะออกกล้องเนาะแต่ตอนนี้มันก็ ฮอดอ่าหกสิบปลายกว่าวิวแล้วเนาะเออก็ <laughs> ตามคาดเนาะ แต่อันนี้ก็สัญญากับตัวเองว่าจะซื้อเนาะก็เลยซื้อมาเนาะ นี่ตอนนี้ก็ลองเปิดเบิ่งเนาะ เห็นปะ ประมาณนี้แหละเนาะ อยู่ไปเฮียนลิ้นก่อนเนาะ เพราะบ่เคยลิ้นอยู่เทื่อเนาะ บ่เคยใช้เลยกล้องรุ่นนี้ ว่าภาพมันสิเป็นแนวใด นี่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ อืม อันนี้ก็อยู่ข้างนั้น นี่ก็เป็นต้นไม้ นี่อันนี้คือภาพแล้วเนาะ แล้วก็เสียง ก็ได้จากกล้องเลยเนาะ ภาพและเสียงกล้องเลย นี่นะ ทั้งสุดเราก็สิประมาณนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นโคมเนาะ ซื้อแยกต่างหากเลยตัวนี้แฟตเนาะ เป็นแฟตเนาะ ย่องใช่นี่เลยครับ ถ่ายเลยนี่เนาะ เอาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใช้กล้องตัวนี้เราถ่ายคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปถ้าลุ้นนำกันเนาะว่าผลการ ถ่ายของข้าพเจ้าสิเป็นแนวใดเนาะ ได้มาเนาะ ราคาก็บ่แพงเนาะ ถูกๆเนาะ นี่มักตอนมันพริบได้พริบได้เนาะ ถ่ายมือเดียวเนาะ เป็นอัน เป็นอันนั้นนะ แบบถ่ายวอล์กถ่ายอย่างเนาะ ถ่ายวีลองวีเล่งอีกอย่างนี้แหละ เออ เดี๋ยวสิไปเฮียนลิ้นก่อนเนาะ ยังบ่ฮู้ลิ้นเลยตัวนี้ อืม ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวก็ดีใจแฮงเนาะ อืม ได้มา อืม เห็นเปิดเห็นปิดก่อนช่วงนี้เนาะ ยังบ่ได้ไปใช้งานตัวจริงจักเทื่อเนาะ ก็ได้มาประมาณ สามสี่ มื้อแล้วล่ะ หาก็มาถ่ายคลิปให้ลองเบิ่งเนาะ อันนี้มันหยังกับบ่ฮู้คือกันเนาะ มันหยังวะ ใส่หยังวะ ส่องอยู่ บ่เห็นเว้ย เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มารีวิวกล้อง ที่ซื้อมาใหม่เนาะ สัญญากับตัวเองแล้วเด้ว่าจะซื้อเนาะ ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ เนาะ เป็น Mark หนึ่งเนาะ บ่แม่น Mark สอง Mark สองนี่ยังราคายัง สองหมื่น กว่าอยู่เนาะ แต่อีตกใจเนาะ คิดว่าสิได้อันนี้เนาะ เพราะว่าเปิดกล้องมาเห็นอันนี้ คิดว่าถึกตัวเนาะ เออ ก็บ่แม่นเนาะ กล้องมันแท้อยู่นี่นะ อ่ะคลิปนี้ก็มีหยังหลายเนาะมาแกะกล่อง แกะกล่องเนาะเออกล้อง Canon M ห้าสิบ เนาะกล้องตัวใหม่ที่เป็นกล้องตัวทำอิฐเลยเออตัวที่สองเพราะว่าเคยมีกล้องอันหนึงเนาะเป็น Action Camera เนาะ โฟร์ เค ตัวนั้นเนาะแต่ก็ถ่ายได้บ่ปานใดเนาะเพราะว่าเป็นกล้องจีนเออตัวนี้ก็สิได้ลองใส่กล้องตัวนี้ลองเบิ่งเนาะเออตัวน้อยอีหลีเนาะอืมน้อยแบบเราก็มักตัวน้อยเพราะว่าพกพาง่าย แบบมี Wi-Fi พร้อมเนาะอืมก็สิไปเรียนลิ้นก่อนเนาะเพราะว่าบ่บ่ฮู้ลิ้นเนาะอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะผู้ใดได้เบิ่งก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะหรือว่าจะติชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะหรือว่าอยากให้อิหยังก็คอมเมนต์ได้เนาะที่สำคัญเนาะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็ฝนตกฝนหยังเนาะบ่ได้ไปไสเนาะอ่ะขอบใจหลายๆ